ก็เป็นอีกวันหนึ่ง อยู่รอดวันนี้ เพื่อที่จะตายวันข้างหน้า ก็รู้เลยไหม มันมีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมไปเห็นแม่กำลังหั่นเนื้อสัตว์อยู่ ผมก็ถามแม่ว่าแม่พวกเราเปลี่ยนมากินผักดีไหม ผมรู้สึกสงสารสัตว์พวกนั้น ทำไมพวกมันต้องมาตายเพื่อความสุขของพวกเราด้วย แต่แม่เขาก็ปฏิเสธ เขาบอกว่ามันเป็นแค่สัตว์ อย่าได้สงสารมัน หลังจากนั้น พวกเราทุกคนก็กลายเป็นคนหิวเลือดหิวเนื้อกันทั้งครอบครัวเลย
While I powder my nose, he will powder his guns, and if I try to get close, he is already gone. Don't know where he's going, don't know where he's been, but he is restless at night, 'cause he has horrible dreams.
ขอให้โชคดี อย่า ตายนะเว้ย
So we lay in the dark, we've got nothing to say, just the beating of hearts like two drums in the gray. I don't know what we're doing, I don't know what we've done, but the fire is coming, so I think we should run, I think we should run, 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 run. Run, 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 run. Run, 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 run. While I put on my shoes, he will button his coat, and we will step outside, checking that the coast is clear on both sides, 'cause we don't wanna be seen, no, this is suicide. And you can't see the ropes.
อาจจะไม่ใช่วันที่โชคดีที่สุด เสียงเท้า ถ้ามันตามผมมา ผมก็รู้เลยว่ามันไม่เป็นมิตรแน่ๆ แล้วมันก็ตามมาจริงๆด้วย นอนตายข้างถนนไปก่อนแล้วกัน คิดซะว่ามันเป็นบทลงโทษ ของพวกรู้เท่าไม่ถึงการ เห็นใครก็ยิง โอเค ผมก็ได้นั่งรอมาพักหนึ่งแล้ว แล้วดูเหมือนว่ามันจะไม่มีเพื่อนมาด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ากระสุนผมเหลือน้อยมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ถ้ามันมีเยอะกว่าสองเนี่ย ผมจะไม่เสียเวลาฆ่ามันซะด้วยซ้ำ ผมจะทำให้คุณดูวิธีรับมือกับพวกติดเชื้อ ล่อพวกติดเชื้อเข้ามาในบ้าน ปิดประตู แล้วขังมันไว้ข้างใน มันเป็นวิธีรับมือที่เบสิกมาก แล้วก็ใช้ผลได้ดี แต่ว่าถ้าคุณพลาด ถ้าคุณล็อกตัวเองอ่ะ ไอ้พวกผีพวกนั้นเนี่ย มันก็อาจจะมาบังทางคุณได้ มันก็กลายเป็นการล็อกตัวเอง โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้ว ไม่สิ สองตัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันโดนสองครั้งก็ตายแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องสี่ห้าครั้ง มันแล้วแต่จุดที่เราโจมตีมันด้วย โอเค ไหนดูซิว่าชายพกอะไรมามั่ง ศพที่สามของวันนี้ ก็ของเบสิก เพิ่งเจอปืน เพิ่งเจอของ เจอแป๊บเดียว ก็ไล่ฆ่าคนซะละ ผมก็ได้เดินทางมาถึงเมืองถัดไปแล้วนะครับ ก็เป็นเมืองที่ผมไม่เคยมา แล้วข้างหน้าเราคุณก็จะเห็นว่าตรงนั้นมีป้อมตำรวจครับ ผมก็หวังว่าจะมีกระสุนมีปืนอะไรให้ผม ผมไม่แน่ใจนะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีคนผ่านมามากน้อยแค่ไหน แต่ว่าระหว่างที่ผมหลงทางมาที่นี่ ผมก็เจอคนมาสามคนแล้ว แล้วผมบอกได้เลยว่าสามคนนั้นน่ะไม่เป็นมิตร ก็ต้องระวังตัวให้มาก เคลียร์ซ้าย เคลียร์ขวา เพราะว่าถ้าคุณจำได้เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตอนนั้นผมกำลังจะไปโนตแอร์ฟิลด์แล้วมีคนแอบอยู่ในห้องเนี้ย มันยิงผมไม่โดน แต่ผมยิงมันโดน ปิดประตู <laughs> ทำตัวน่ารำคาญจริงๆเลยไอ้พวกนี้ ปิดประตูใส่หน้ามัน แล้วก็ปิดประตูนี้ ก็หวังว่ามันจะไม่มา ว่างเปล่า เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเจอ เอ็ม สี่ วางไว้ตรงนั้นด้วย แต่นั่นมันก็เมื่อก่อนนะนะ ก็ดูเหมือนจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมมาไม่ทัน ดูเหมือนว่าจะมีคนผ่านมาแถวนี้แล้วก็เอาของหมดแล้ว ที่จริงเหตุผลที่ผมเดินมาตรงนี้เป็นเพราะว่าผมได้ยินเสียงปืน ผมเลยรีบวิ่งตามเสียงมา แล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าตรงไหนเหนือตรงไหนใต้ ซึ่งผมจะใช้เข็มทิศแล้วก็ดูว่าผมจะต้องเดินไปทางไหน ตรงนั้นทิศเหนือ แปลว่าถ้าผมเดินไปตรงนี้เรื่อยๆ ผมก็จะถึง airfield สินะ ไม่มากก็น้อย อย่างที่ผมบอกผมไม่เคยเดินมาแถวนี้ เพราะฉะนั้นผมไม่ชินเส้นทาง ผมไม่รู้ชื่อเมือง ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหน หรือว่าอีกคำหนึ่งผมกำลังหลงทาง แต่พวกซอมบี้พวกนี้จะไม่ปล่อยให้เราไปฟรีๆแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีจัดการมันก่อน เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันตามคุณไม่เลิก มันจะตามคุณไปเรื่อยๆทำตัวน่ารำคาญไม่เปลี่ยน เมื่อก่อนน่ารำคาญยังไง ตอนนี้ก็น่ารำคาญอย่างนั้น ไอ้พวกซอมบี้ห่างจากจุดเมื่อกี้ประมาณ สองร้อย เมตร ผมได้เห็นแคมป์ทหาร ผมเลยเดินมาดูหน่อย ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าจะเจออะไร แต่ว่าอย่างน้อยนะ แค่เดินมาดูหน่อย ที่จริงมันเป็นแคมป์ที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ยผมว่า ถ้าผมรู้ว่าผมอยู่แถวไหนนี่ ในอนาคตผมน่าจะกลับมาได้อีกเนี่ย มันอาจจะไม่ใหญ่เท่า North Airfield แต่ว่ามันใหญ่พอนะผมว่าสำหรับไม่รู้ดิ ผมไม่รู้ว่าเมืองแถวนี้มันเป็นเมือง beginner มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้ามันเป็นเมือง beginner จริงๆ นี่เป็นแคมป์ที่ดีมากเลยนะเนี่ย เห็นไอ้หน้ากากเหล็กเมื่อกี้ก็ชัดเจนเลย มีคนมาแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย มันก็เช่นเคยนะ ที่ผมจะมาตอนที่มีคนเอาของไปหมดแล้ว ก็มันเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ผมไปบังเอิญเอาปืนนี้มาแทน เอส เค เอส เมื่อหนึ่งปีที่แล้วถ้าคุณจำได้เนี่ย ผมก็เคยบอกว่าถ้าคุณมีปืนนี้แต่คุณไม่มีแม็กให้มัน คุณก็ไม่ควรใช้ ผมโกหก ถึงคุณมีแม็กคุณก็ไม่ควรใช้ มันเป็นปืนที่ ห่วยมากแล้วก็พึ่งพาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้คุณก็ใช้ปืนอื่น ครั้งที่แล้วที่ผมมาที่นี่ คุณก็อาจจะจำได้ว่าที่นี่มันอันตรายมากน้อยแค่ไหน แล้วเหตุผลที่ผมใส่ปลอกแขนสีแดงเนี่ย เป็นเพราะว่าผมพยายามพรางตัว แบนดิตส่วนใหญ่ หรือว่าผมเมื่อก่อนผมก็ใช้ปลอกแขนสีแดงเหมือนกัน ซึ่งปลอกแขนสีแดงเนี่ย มันมีความหมายว่าเราไม่เป็นมิตร ถ้าคุณจำได้ครั้งที่แล้วเนี่ย สองคนนั้นเนี่ยที่ผมยิงไป เขาก็ใส่ปลอกแขนสีแดงเหมือนกัน แน่นอนผมจำได้ ก็ผมเป็นคนยิงมันเอง ซึ่งที่จริงแล้วผมรู้ดีว่ามันไม่ work หรอกแผนเนี่ย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะ work ก็คือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถ้ามันมีปลอกแขนสีแดงเหมือนกัน มันจะลังเลก่อนที่มันจะยิง ถ้ามันมีเพื่อนมาด้วย มันก็ถามว่า เฮ้ย ใช่มึงหรือเปล่า ใช่มึงหรือเปล่า แต่ก็อย่างที่บอก ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีปลอกแขนสีแดง แต่ถ้ามันไม่มี ผมก็คงจะโดนอีกฝ่ายหนึ่งยิงแบบไม่ลังเล ผมก็อาจจะตาย ผมหวังว่ามันจะใส่ปลอกแขนสีแดงเหมือนกันนะ คนที่อยู่ที่นี่ มันพอมีของนะที่เนี่ยมันพอมีของ แต่ว่าของที่มันมีให้เนี่ย มันไม่ใช่ของที่ผมจะเอาไปสู้กับคนได้ ปืนอยู่ไหนหมด กระสุนอยู่ไหน นี่ไง เจอละ เอส เค เอส ขอคืนแล้วแล้วกัน ผมหวังว่าจะไม่มีคนได้ยินนะเมื่อกี้ เสียงดังมากเลย เอากระสุนออกมาจากในแม็ก เอามารวมกัน โอเค อย่างน้อยก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะ มีอย่างหนึ่งที่ผิดปกติ ซอมบี้ไม่มีเลย ปกติมันต้องมีซอมบี้เดินเล่นแถวเต็นท์ แต่ว่าครั้งนี้แทบไม่มีเลย ฝนเริ่มตกแล้วสินะ เป็นครั้งที่สองผมแล้วที่ผมเจอปืนนี้ เป็นปืนที่ดีมาก ผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังจ้องผมอยู่ไงไม่รู้ ผมรู้สึกเสียวแขนเสียวหลังไงนี่มันชุดทหาร ยู เอส นี่หว่า มันสีสดใสไปหน่อยนะผมว่าใส่ชุดเดิมแล้วกัน อ๋อ เห็นมึงไล่ลูกหมา มันล้ม ไอ้พวกนี้ทำไมน่ารำคาญอย่างนี้เนี่ย ผมจะเอากระสุนฝังไว้ในสมองมัน มันเกะกะไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย ก่อนอื่นต้องซ่อมแขนของผมก่อน นี่อาจจะไม่ใช่สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ผมเคยอยู่มานะ แต่ว่าซอมบี้ลุมผมเมื่อกี้ ผมนึกว่าผมอาจจะไม่รอดแล้วก็ได้ เพราะว่ามันมีเพื่อนใหม่คนหนึ่ง ผมเลยวิ่งหนีมา แต่ว่าผมจะไม่กลับไปมือเปล่าแน่ๆ ใกล้ๆนี้มีแคมป์ทหารอีกแคมป์หนึ่ง ผมจะลองไปเสี่ยงดวงที่นั่นแล้วกัน ดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง แคมป์นี้เป็นหนึ่งในแคมป์ที่คนจะมาก่อนที่จะขึ้นไป airfield แบบว่าถ้ากระสุนคุณไม่พอเลยพวกนี้ ที่นี่จะเป็นที่ที่มีคนมาหาเยอะมากๆ ดูสิประตูก็เปิดไว้ เรามาหวังว่าคนที่มาถึงแล้วเนี่ย เขาเป็นมิตรแล้วก็หวังว่าเขาจะเหลืออะไรไว้ให้เรา เสื้อผ้าเปลี่ยนก็ดีเหมือนกันนะที่จริง มันยิงซะเน่าเลย น่าเสียดายนะ ที่ไอคนที่ผมยิงไปเนี่ยมัน disconnect ไปก่อน แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องดี เพราะว่าหลังจากที่ผมยิงมันไปแล้วเนี่ย ไม่นานไม่กี่วิเพื่อนมันก็วิ่งผ่านมาที่ศพมัน แต่โชคดีที่มันไม่เห็นผม มันมาเห็นผมตอนที่ผมกำลังหนีมันเนี่ยแหละ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีกระสุน ก็เลยไม่สามารถสู้มันได้ นี่ผมเป็นคนที่โชคร้ายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เสี่ยงตายมาหลายต่อหลายครั้ง เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> โอเค ผมรู้สึกเหนื่อยกับแถวนี้ละ ผมว่าผมจะลงใต้ดีกว่า ผมจะลงใต้ แถวนั้นมีเมืองสองเมือง ผมจะไปเก็บอาหาร ผมจะเดินผ่านกรีนเมลเทน แล้วก็ต้องเดินผ่านเซเรโนด้วย เพราะว่าเซเรโนเป็นเมืองนั้นที่ผมเคยโดนยิงก่อนที่จะขึ้นไป airfield มันจะเฝ้าผมไปอีกนานมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันเล็งมาทางผมตลอดเลย เด็กตัวหนึ่ง ดูเหมือนมันจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเพื่อนมันเลยนะเนี่ย เออ เดี๋ยวต้องหามุมดีๆ ที่เราสามารถยืนได้ เลือดสาดเลย แล้วเราก็เดินทางมาถึงจนได้ ป้อมตรงนั้นหลังเต็นท์เนี่ย หรือว่าหน้าเต็นท์เนี่ย เป็นป้อมที่ผมเคยยิงคนสองคน แต่มันแปลกตรงที่ว่าตอนที่ผมเดินไปที่นั่นแล้วเนี่ย ผมเจอแค่ศพศพเดียว แต่พอมาเห็นเมื่อกี้แล้วเนี่ย ผมเลยน่าจะคิดว่าไอ้คนนั้นเนี่ยมัน disconnect ออกอีกคนนึงนะ แต่ว่ามันไม่รู้เลยคนที่โดนยิงแล้วหมดสติเนี่ย แล้วออกจากเกม ก็นับว่ามันตาย ข้อเสียคือว่าผมไม่สามารถลูดอะไรได้เลย นั่นคงเป็นสิ่งที่มันต้องการ ผมไม่รู้นะเนี่ยว่าตรงนี้ยังมีกี่คน แต่ว่าผมจะเล่นเซฟไปก่อน นะ อยู่นี่นี่เอง เฮ้ย ใจเย็นไอ้น้อง ฮัลโหล ฮัลโหล เวรกรรม ผมกด คุยกับมันไม่ได้ แต่ก็ช่างเถอะ มันสายเกินไปแล้วล่ะที่จะเจรจา